รับาไปได้เลยูาไปได้เลยรูนะคะมาทอะไรายรูปอะไรงงเนียนงลยาเช้าหัวมเนียเข้มเ้ เอาเอาไม่เอาเนี่ยเอาเอาหน่เอานี่โหเอาใส่บัวใหม่น่เอาใหม่โอยมันก็ไม่หลงเราเลยลุไม่ขึ้นเดี๋ยวมันลุกไม่ขึ้นน เองมาเก็บข้าวรถที่นี่เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ยไอบีมให้หน่อยให้หน่อยไอ้นี่กระร้านหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงนี่นี่นี่นเออได้แล้วไปไปได้แล้วไปว้าวุ่นเลยน้องนึ่งจับงาแปกๆพี่มันมันไม่เหม็นยังไงพักนั่งยกพวกกวะในแอร์พอม่ได้ สวยะรู้เห็นคนไหนว่าเต้นดีไ<อ>่ไหนตนนี้มีน้ำตายอยู่หนูจะให้มันเต้นให้ดูโอ้พี่บอย